สวัสดีเพื่อนๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่างโอเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง นะครับ ในการใช้เช็คหลอดภาพนะครับ หลอดภาพทีวีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะตรวจซ่อมยังไง แล้วก็เครื่องมันทำงานกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีเพื่อนท่านนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องนะครับ ตรวจซ่อมหลอดภาพทีวีนะครับ เครื่องนี้ก็ ผมได้มาจากร้านขายอะไหล่นะครับ ปกติก็ไม่เคยได้ใช้แบบนี้หรอกนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมา พูดคุยแล้วก็แนะนำเพื่อนๆกันนะครับ เกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีข้อดีอยู่ หนึ่งเราสามารถใช้ตรวจซ่อมแล้วก็เช็คหลอด ว่าดีเสียนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่า มันช็อตหรือว่ารั่วลงกาว ในวงจรหลอดภาพหรือไม่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถตรวจซ่อมได้หลายโวลต์แล้วก็หลายวัตต์นะครับ ตัวที่กินกระแสนะครับ แล้วก็รู้ว่ากินกระแสเท่าไหร่ แล้วก็ กิน แรงดันเท่าไหร่นะครับโวลต์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของมัน ปกติเราใช้เราใช้ในในงานซ่อมนะครับ ก็จะเป็น บางท่านก็อาจจะใช้มิเตอร์ธรรมดา ปกติผมก็ใช้มิเตอร์ธรรมดา ต้องแกะเช็คทุกหลอดนะครับ อย่างที่ผมทำคลิปไปหลายๆคลิปนะครับ อ่าก็จะเป็นการเสียเวลามากนะครับ เสียเวลานะครับ เราไม่รู้ว่าตัวไหนหลอดไหนเสีย เราก็ต้องถอดแกะนะครับ แกะตัว กระจายแสงนะครับ เป็นพลาสติกตัวกระจายแสงแกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แกะออกมาหมด แล้วก็เรามาเช็คทีละตัวนะครับ อันนั้นเสียเวลามากนะครับ เราใช้มิเตอร์จิ้มเช็คทีละตัวนะครับ หรือไม่เราก็จะใช้ตัว power supply ที่มันเป็น ที่ปรับไฟได้นะครับ สมัยก่อนที่เราใช้เป็น test เครื่องเสียงอะไร แบบนั้นนะครับ เช็คภาคจ่ายไฟจ่ายไฟตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์ ที่มันเป็นตัวตู้ power supply นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ก่อนเราใช้เช็ค แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนั้นเช็คนะครับ ถ้าเราปรับไฟเกินโวลต์ของมันนะครับ หลอดอาจจะเสียหายได้หรือว่าขาดได้นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดปัญหาไปหนึ่งนะครับ ไม่ทำให้หลอดเสียหายนะครับ สอง เราสามารถปรับโวลต์ได้นะครับ แล้วก็ test ความสว่างได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ นี่ก็จะรุ่นนี้ก็จะมีปุ่มปิดเปิดด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวปรับโวลต์นะครับ ตัวปรับโวลต์อันนี้ตัวปรับกระแสนะครับ ความสว่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะครับ ยังไม่มีโหมดเป็นภาษาไทยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะปรับโวลต์นะครับ โวลต์ก็จะขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ขึ้นตามเราปรับนะครับ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือมัน safety สำหรับหลอดนะครับ หลอดที่สมมุติว่าเราปรับ หลอดมันกินกระแสแค่สามโวลต์อย่างนี้นะครับ เวลาเราวัด แต่เราปรับไฟไปที่สัก สี่สิบห้าสิบ โวลต์ เวลาเราวัดหลอดก็จะไม่พังเสียหายนะครับ ตัวนี้ดีถือว่าดีมากนะครับ ดีมาก เดี๋ยวเรามาลองวัดดูนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้แถมเขาแถมมาเป็นสายมิเตอร์นะครับ เป็นสายเหมือนสายมิเตอร์ปกติเรานะครับ ก็จะเสียบด้านบนสีแดงนะครับ เสียบด้านบน สีดำนะครับ แล้วด้านล่างสุดจะเป็นปากคีบนะครับ ปากคีบตัวนี้ใช้สำหรับ วัดว่าไฟมันรั่วลงกาวหรือไม่นะครับ เวลาเราซ่อมนะครับ เวลาเราไฟมันรั่วลงกาวนะครับ เราก็สงสัยว่าหลอดทำไมไม่ติดนะครับ หลอดทำไมไม่ติด ไฟออกแต่หลอดไม่ติด หลอดก็ไม่เสีย ก็อาจจะมีรั่วลงกาวได้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ถ้ามันรั่วลงกาวมันก็จะ จะดังนะครับ นี่นะครับ ถ้าลักษณะรั่วลงกาวนะครับ ถ้าถ้าไฟบวกรั่วลงกาว เครื่องก็จะทำงานดังลักษณะนี้นะครับ แต่นี้ก็อยู่ปกติ เดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เราลองวัดหลอดหลอดเดียวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มนะครับ จิ้ม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ ต้องการนะครับ เราศึกษากันก่อนนะครับ อันนี้ไฟออกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวปรับกระแสนะครับ ความสว่างของหลอดภาพนะครับ มีหนึ่งถึงสี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เราก็สามารถตรวจเช็คแล้วก็ดูแสงได้ว่าแสงตัวไหนออกน้อยออกมาก เราก็รู้นะครับ ดูโวลต์ได้ด้วยนะครับ ดูโวลต์ ตัวนี้ก็จะกินกระแสอยู่ประมาณ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก ยี่สิบห้า มิลลิแอมนะครับ สองจุดหก ยี่สิบห้า มิลลิแอมนะครับ หลอดนี้นะครับ หลอดภาพตัวนี้นะครับ สองจุดหก ยี่สิบห้า มิลลิแอม อ่าเรา สามารถวัดตัวเดิมนะครับ วัดตัวในวงจรเดิม แล้วก็ไปซื้อหลอดแบบนี้มา หลอดช่างนะครับ หลอดแบบนี้มา เปลี่ยนเป็นหลอดๆไปก็ได้นะครับ ให้ ให้กินโวลต์ประมาณ เท่ากัน แล้วก็กินกระแสเท่ากัน มันก็จะ ทดแทนกันได้นะครับ ในวงจรนะครับ เรามาดูแผงนะครับ อันนี้ผมแกะตัวกระจายแสงออกนะครับ เรามาดูนะครับ แต่ก่อนเรา ผมเองก็ถอดวัดทีละหลอดนะครับ ทีนี้มันก็จะมีตรงให้ test เรา test นะครับ บางรุ่นนะครับ อันนี้บางรุ่นก็จะเป็นมีบวกลบนะครับ บวกลบให้เรา จิ้มไฟ test นะครับ ก็จะถ้าเกิดว่าไม่ไม่เสียนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เสีย ไฟก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็จะขึ้น เราดูนะครับ หมุนไปนะครับ หมุน นี่นะครับ หลอดก็จะออกนะครับ หลอดก็จะออก ถ้าเกิดว่าเราหมุนเกินนะครับ หมุนไปจนสุดนะครับ อันนี้พอหมุนสุดแล้วนะครับ ไฟก็จะอยู่ที่ สิบหก โวลต์นะครับ สิบหก โวลต์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้มัน safety ให้เรานะครับสำหรับเราปรับไฟเกินนะครับ สมมติว่าผมเอาสายมิเตอร์ออกนะครับ ดูโวลต์นะครับ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ สองร้อยสี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องอ่า power supply ธรรมดาที่เราใช้ test เครื่องเสียงนะครับ หลอดเรียบร้อยเลยนะครับ หลอดเรียบร้อยถ้าโวลต์สูงขนาดนี้ แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถวัดได้เลยนะครับ นี่นะครับ หลอดไม่มีเสียหายนะครับ เครื่องจะลดกระแสอัตโนมัติ แล้วก็คำนวณกระแสให้เราอัตโนมัตินะครับ ว่าแผงนี้ชุดนี้แผงนี้นะครับ ใช้ไฟกี่โวลต์นะครับ ใช้กระแสกี่มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ถือว่า เครื่องนี้วงจรนี้ทำได้โอเค ผมว่าผ่านนะครับผ่าน นี่นะครับ แสงออกทุกหลอดนะครับ เท่ากันปกตินะครับ ก็แสดงว่าแผงนี้นะครับ ในทีวีใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกแผงหนึ่งนะครับ แผงหนึ่ง ถ้าเราวัดแล้วนะครับ ไฟไม่ออกนะครับ ไฟ ออกน้อยนะครับ หลอดไหนที่มันออกน้อยกว่าเพื่อนนะครับ หรือว่าไม่ออกนะครับ ก็แสดงว่าแผงนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนทั้งแผงทั้งชุดนะครับ เราก็เปลี่ยนทั้งแผงทั้งชุดนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแค่บางหลอดก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สองแผงนี้นะครับ อันนี้เป็นแผงที่ผมถอดมาจากทีวีนะนี่แผงนี้เสียนะครับ เราจะเทสดูนะครับ อันนี้ผมถอดหลอดออกไปนะครับ เราก็ต้องจิ้มตามหลอดนะครับ จิ้มกลับคืนมานะครับ จิ้มตามจุดขั้วนะครับ หลอดกลับคืนมานะครับ แต่ละหลอดนะครับ หลอดนี้นะครับช็อตนะครับ หลอดที่มันไม่ออกนะครับ ผมจิ้มสองหลอดแต่ออกหลอดเดียวอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าหลอดนี้มันมันช็อตนะครับ ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้นะครับ หลอดนี้ช็อตใช่ไหมครับ ทีวีมันจ่ายจ่ายไฟ มันจะจ่ายไฟเกินนะครับ เพราะว่าหลอดหนึ่งช็อตไปก็จะ ตัวที่ยังเหลืออยู่ก็จะรับแรงดันสูงกว่าปกตินะครับ จะไม่ทนนะครับ จะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ถ้ามันช็อตลักษณะนี้นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนไปซะนะครับ อันนี้ก็หลอดเดียวนะครับ นี่ก็คือการวัดหลอดนะครับ เดี๋ยวผมคลิปหน้านะครับ ผมจะไปหาทีวีมาสักเครื่องนะครับ เดี๋ยววัดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าเครื่องนี้มัน โอเคนะครับ โอเค ผมลอง test แล้วก็ซ่อมไปอยู่ สองสามเครื่องนะครับ โอเคเลยนะครับ ถือว่า test หลอดได้ดีนะครับ test หลอดได้ดี นะครับ นี่นะครับ สมมติว่าถ้าเกิดว่ามันรั่วนะครับ ตัวนี้นะครับ โอกาสที่มันรั่วมันก็น้อยแหละนะครับ แต่มันก็น่าจะมีนะครับ น่าจะมีในวงจรรั่วในวงจรหรือว่ารั่วตามสายไฟหรือว่ารั่วตาม แผงของมันเองนะครับ รั่วนะครับ มันก็จะเตือนเรานะครับ ตัวนี้เราใช้คีบกับกาวกาวเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้คีบกับกาวเครื่องเลยว่ารั่วนะครับ ถ้ารั่วมันก็จะมีเสียงเตือนดังเตือนบอกเลยนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ใช้วัดได้ทุก ถ้าเป็น แอล อี ดี นะครับ ถ้าเป็น แอล อี ดี เราใช้ วัดได้ทุก ทุก แอล อี ดี เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟไฟฉายธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ผมวัดให้ดูนะครับ อันนี้ก็ ติดนะครับ ติดนี่นะครับ มาวัดให้ดู สามารถ test ได้นะครับ test ได้ แม้กระทั่งหลอดไฟนะครับ หลอดไฟที่เป็นหลอดอิเล็กทรอนิกส์เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็สามารถ test ได้นะครับ สามารถ test ได้ เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ นี่ติดนะครับ อันนี้ก็สามารถ test ได้เหมือนกันนะครับ test แบบนี้ก็ปลอดภัยนะครับ แต่บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้อง test หรอก เพราะว่าเราเสียบปลั๊กตรงได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ <coughs> ไม่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมีใช้หรือยังนะครับ ได้ได้ราคามาเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่า อันนี้ผมซื้อมาประมาณห้าร้อยนะครับ ประมาณห้าร้อย ไม่รู้ว่าน่าจะแพงอยู่เหมือนกันนะราคานี้นะครับ ได้มาก็เลยซื้อมาเทสให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ มันเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางสำหรับงานซ่อมของเรานะครับ เพราะว่า ช่างที่เก่งขนาดไหนก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องมือไม่ดีนะครับ ก็จบเหมือนกันนะครับ หนึ่งเครื่องมือไม่ดีสองนะครับ อะไรไม่มีนะครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะเก่งแค่ไหน ก็ ก็เก่งไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ test นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับ การลงทุนกับเครื่องมือนี้ผมว่าน่าลงทุนนะครับ เพราะว่าเราใช้กันไปเราหาเงินนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา test กับจอนะครับ เดี๋ยวเอายกยกเครื่องมานะครับ ยกเครื่องมา แล้วก็วัดเช็คนะครับ เช็คแล้วก็ จะแนะนำจุดอาการเสีย แล้วก็การเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ กับคลิปหน้า คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ